อย
ในการบ่มอินทรีย์ก็อานาปานสติเนี่ยง่ายสุดแล้ว นะ แล้วเจริญชั่วการลัดนิ้วมือก็ได้ผล ผู้เจ้าก็ชมแล้ว
ครับ
แล้วทำวันละ3 เวลาสำหรับฆราวาส
ครับ
ชาวร้านตลาด
ครับ
นะผู้ยังข้องเกี่ยวด้วยการงานทางโลกนะ
ครับ ครับ
นึกวันละ3 เวลาเช้ากลางวันเย็น
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นี่ไม่ง่ายนะ
ครับ
โยมลองตั้งตัวเองอ่ะเช้าฉันจะระลึกกลางวันฉันจะระลึกเย็นฉันจะระลึกได้ถึงลมหายใจ
ครับ
เอาเถอะเดี๋ยวก็ลืม
ครับ
นะไม่ง่ายหรอก
ครับ
อาตมาดูลมหายใจใหม่ๆเนี่ยวันทั้งวันหายไปทั้งวันก็มีไปนึกถึงได้เย็นตอนเดียว
ครับเหมือนครับผมมาเป็นครับตอนนี้
นะ ใช่
ตั้งใจว่าตอนเที่ยงไปรู้อีกทีบ่ายสองแล้ว
นะ ใช่ไหม
เลยรวบไปกลางคืนซะเลย
ไม่ <laughs> ไม่ง่ายไม่ง่าย
ครับครับก็อานาปานสติก็ช่วยบ่มอินทรีย์ให้
ใช่ใช่
ครับ